สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน หนาวพี่น้องจ๋า หนาวแฮง ยายรินมาหยังวะติบ่ทันได้บอกดอกพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้กัน นี่คือพื้นถนนที่ยายรินกำลังย่างไปบ้านเทริสานะคะ หนาวส่ำใดพี่น้องเบิ่ง ถนน ขาวไปด้วยความเย็นค่ะบ่แม่นหิมะเด้อพี่น้องบ่แม่นหิมะค่ะ เป็นความเย็นหนาวจัดของอากาศติดลบเนาะค่ะเนาะโอ้ยหนาวหลายพี่น้อง หนาวปานนี้ยายรินไปไสวะเตี้ยโอ้ยพี่น้องจ๋าเทลิสาหมู่ฝรั่งยายรินลาวป่วยมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องหลังจากป่วยธรรมดาเซาแล้วนางก็มาติดโรควิบวับ ที่เป็นของสายพันธุ์ใหม่ค่ะพี่น้องคะค่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงานเป็นเดือนแล้วพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายรินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนางมักกินก๋วยเตี๋ยวซั่นเดะยายรินก็เลยได้ถุงก๋วยเตี๋ยวพี่น้องถุงก๋วยเตี๋ยวสิเอาไปฝากนางแต่ว่าสิเอาไปหยอดไว้หน้าบ้านของนางนั่นล่ะยายรินบ่เข้าไปในบ้านนางดอกค่ะ เพราะว่านางป่วยเนาะค่ะเนาะยายรินก็เลยสิเอาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆไป drop ไว้หน้าบ้านให้นางกล้องสั่นพี่น้องที่สั่นนี่ยายรินหนาวเด้หนาวพี่น้องจ๋าที่กล้องสั่นนี่ยายรินหนาวเด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้เอากล้องอันบ่ได้เอาไอ้อิหยังกะไม่อันที่เฮาอั่นใส่กล้องนั่นแหมพี่น้องยายรินเว้าบ่ถูกนะค่ะยายรินบ่ได้เอามานำมื้อนี้หน้าสดเด้อพี่น้องจืดจดโลด <laughs> หนาวแฮงติดลบพี่น้องติดลบแต่ว่าบ้านเทลิซ่านั่นบ่ไกลจากบ้านยายรินเด้พี่น้องยายรินก็เลยถือโอกาสย่างเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นถือถุงก๋วยเตี๋ยวไปนำเนาะค่ะเนาะน้ำซุปพี่น้องยายรินสิให้เบิ่งอันนี้เบิ่ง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 เฮ้ยอันนี้คือเกล็ดน้ำแข็งของน้ำที่มันลดลงนะคะ เกล็ดน้ำแข็งความหนาวความเย็นน่ะมันเป็นน้ำแข็งพี่น้องจ๋าที่พี่น้องเห็นนั่นคือน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะหนาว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  ค่ะ ยายรินก็ย่างด้อมๆไปนี่ละ บ้านหมู่ฝรั่งอยู่บ่ไกลพี่น้องย่าง10 นาทีก็ฮอด สิฟ้าวเอาอันนี้ไปส่งเขาห้อยไว้ประตูหน้าบ้าน แล้วยายรินก็สิกลับพี่น้องจ๋า หนาวแฮง ถึงแล้วพี่น้องค่ะ บ้านนางค่ะ <laughs> ยายรินก็สิเอามาห้อยไว้หน้าบ้านให้เลาพี่น้องยายรินบ่เข้าไปดอก นางบ่สำบาย ค่ะ เป็นหยังยายรินต้อง take care ดูแลเพื่อนคนนี้ เพราะผู้หญิงคนนี้ช่วยเหลือยายรินตอนที่ยายรินลำบากสาหัสสากรรจ์ช่วงที่ฟ้องหย่าสามี <laughs> นางเห็นยายรินอยู่หน้าต่าง <laughs> โบกมือให้ <laughs> ส่ำนี้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พอหอมปากหอมคอบ่ได้เห็นนางหลายเดือนแล้วพี่น้อง ค่ะ บ่ได้เห็นนางหลายเดือนแล้ว ค่ะต่างคนก็ต่างยุ่งต่างคนก็ต่างยากเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนอยู่เมืองฝรั่งพี่น้องบ่ค่อยสิได้พ้อหมู่สนิทชิดเชื้ออยู่ตลอดเวลานะคะ ต่างคนก็ต่าง มีงานเฮ็ดยุ่งกับงานต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็โดนๆสิติดต่อกันเทื่อหนึ่ง เจ็บไข้ได้ป่วยก็ติดต่อหากัน ส่งความห่วงใยให้กันเนาะค่ะเนาะยายรินบ่มีหยังให้หมู่ค่ะพี่น้อง นอกจากอาหารไทยที่เขามักกินเนาะค่ะเนาะ อาหารไทย ค่ะ พี่น้องยายรินสิให้เบิ่งบรรยากาศยาม ให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงของ เมืองกอสปอร์ตเนาะค่ะเนาะนอกจากความหนาว ถนนที่ขาวโพลนไปด้วยความเย็น บ่แม่นหิมะนะคะพี่น้องค่ะ มันหนาวค่ะ หนาวจนถนน คอนกรีต มันขาวโอกโลกคือพี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็สายน้ำ น้ำ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็สิขาว จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขาว เป็นน้ำแข็ง ส่วนไฟแสงสีที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นก็สิเป็นสปินเนเคอร์ที่อยู่ฝั่งโพสมัตเนาะค่ะเนาะ ยายรินสิฟ้าวย่างกลับบ้านเฮ้ยสิฟ้าวย่างกลับบ้านพี่น้องจ๋า หนาวแฮง มันบ่แม่นหนาวธรรมดาเด้พี่น้อง มันเข้าในกระดูกพู้นน่ะ ค่ะ ที่ยายรินกล้า ถ่ายคลิปเว้าอยู่นี่ยายริน ใส่เสื้อผ้าหลายชั้นแล้วก็ถุงมือค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวย่างไปส่งกับข้าวให้หมู่แล้วก็ ฟ้าวย่างกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยามแลงเด้พี่น้อง ยามแลงค่ะ หนาวหลาย <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ถึงชีวิตต่างแดน เวลาเฮามีอิหยังกินดีๆ ฮักหมู่ฮักพวก หมู่พวกฝรั่งก็ดีกับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามาส่งเขา ถ้าบ่ไกลเกินไป ก็ย่างหากันได้พี่น้องจ๋า ข้ามถนนก่อน แล่นก่อน ค่ะ ย่างหากันได้พี่น้องค่ะ ยายลินกะบ่มีอิหยังตอบบุญแทนคุณหมู่ฝรั่งผู้นี้ ผู้ที่เขาให้ความช่วยเหลือยายลิน ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที กล้าให้ยายลินยืมเงินเป็นแสนนะ ตีเป็นเงินไทยเป็นแสนนะคะ ค่ะ ซึ่งเขาบ่เคยเฮ็ด ซึ่งโตยายลินเองก็บ่เคยได้รับ ค่ะ พี่น้องคะ ดังนั้นแล้ว ยามเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วย โน่นนี่นั่นต่างๆ ถ้ายายลินซ่อยเหลือหมู่ได้ ยายลินก็สิเฮ็ด ถ้าบ่เบียดเบียนตัวเองมากเกินไปเนาะค่ะเนาะ แกเป็นคนบ่มีลูก มีครอบครัวเหมือนบ่มีครอบครัว เหมือนคนโตคนเดียว ค่ะ คล้ายๆ ยายลินค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องดูแลกันไป โอ้ย เมื่อยพี่น้อง <laughs> เทิงหนาว พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย ที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาให้กำลังใจ หนาวหลาย ยายลินสิขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย หนาวแฮง